ทุกคนรู้จัก Nvidia Intel Apple Samsung แต่ไม่มีใครพูดถึงคนที่วาดสมองให้ชิปเหล่านั้นเลย ใครคือบริษัทเดียวในโลกที่ไม่มีคู่แข่ง และทำไมทุกบริษัทชิปทั่วโลกต้องพึ่งพาแสง EUV จากบริษัทนี้เพียงเจ้าเดียว เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟัง ASML คือบริษัทจากเนเธอร์แลนด์ ไม่มีโรงงานผลิตชิป ไม่มีแบรนด์โทรศัพท์ ไม่มี AI ไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่มีเครื่องจักรระดับสุดยอดชื่อว่า EUV Lithography Machine EUV เครื่องยิงแสง Extreme Ultraviolet ความยาวคลื่น 13.5 นาโนเมตร ใช้ยิงลวดลายระดับอะตอมลงบนเวเฟอร์ซิลิคอน เพื่อสร้างสมองชิปที่ทันสมัยที่สุดในโลก เครื่อง EUV ตัวหนึ่งประกอบด้วยชิ้นส่วนมากกว่า 100,000 ชิ้นจากซัพพลายเออร์ทั่วโลก ต้องใช้เลนส์สะท้อนที่ผลิตโดยบริษัทไซส์จากเยอรมนี ซึ่งเป็นเจ้าเดียวในโลกที่ทำได้ ใช้เทคโนโลยียิงพลาสมาที่มุเพื่อสร้างแสง EUV ที่เสถียรและแรงพอ เครื่องยิงแสงอัลตราไวโอเลตที่สามารถแก้ลวดลายบนแผ่นเวเฟอร์ที่เล็กกว่า 2 นาโนเมตรได้ มันเล็กกว่าขนาดของ DNA เล็กกว่าความเข้าใจของรัฐบาลบางประเทศซะอีก แล้วทำไมต้องเป็นแสง EUV ล่ะ ก็เพราะเทคโนโลยีเก่าอย่าง DUV มันไปได้แค่ 10 ถึง 7 นาโนเมตร เหมือนเอาปากกาเมจิกไปเขียนบนเส้นผม มันก็เขียนไม่ติดใช่ไหมล่ะ แต่ EUV ใช้เลเซอร์ยิงที่หมุให้ระเหยกลายเป็นพลาสมา แล้วเก็บแสงที่ออกมา ซึ่งเล็กพอจะวาดลวดลายเลเยอร์บนแผ่นซิลิคอนได้ในระดับที่ทำให้ AI เร็วขึ้นอีก 10 เท่า ถ้าใช้แสงที่ยาวกว่านั้นลายจะเบลอไม่ชัด ถ้าจะใช้แสงที่สั้นกว่านั้นถึงแสงเอ็กซเรย์หรือแสงแกมมา ก็จะเจอปัญหาวัสดุดูดซับแสงเหล่านั้นแทบทั้งหมด แล้วทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเมกา จีน อินเดีย ไทยถึงทำไม่ได้ละ เพราะ ASML กับพันธมิตรบาร้อยรายใช้เวลา 30 ปีกับการวิจัย ทำเลนส์พิเศษให้แบบห้ามมีฝุ่นแม้แต่อะตอมเดียว อุปกรณ์ทุกระบบต้องอยู่ในสูญญากาศ 100%เพราะแสง EUV โดนอากาศแล้วจะหายวับทันที มันจะไม่มีคู่แข่งจริงๆหรอ จีนกำลังเร่งพัฒนา EUV เองผ่านบริษัท SME แต่เครื่องที่ได้ก็ยังห่างชั้นอีกเยอะ ญี่ปุ่นก็มีแคนนอนกับนิคอนที่หันไปทำ Nano Imprint คือการพิมพ์ลายระดับนาโนด้วยตรายาง แต่ยังอยู่ในขั้นวิจัย แต่ที่น่ากลัวสุดคือ Intel ที่เพิ่งเปิดตัวเทคโนโลยี HNA EUV รุ่นใหม่ ให้ความแม่นยำมากกว่าเดิมอีก 2 เท่า แต่เครื่องที่ว่านี้ก็ซื้อจาก ASML มาพัฒนาอยู่ดี <laughs> TSMC Intel Samsung Nvidia Oracle ARM มาเฟียองค์การทิพย์เหล่านี้ก็ล้วนมันเป็นลูกค้าหนักของ ASML ทั้งนั้น ถ้าไม่มีเครื่อง EUV ของ ASML ชิปที่เล็กกว่า 7 นาโนเมตรจะไม่เกิดขึ้น ไม่มีสมอง AI ที่ล้ำสมัย ไม่มีชิปสำหรับสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์รุ่นล่าสุด ASML คือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อุตสาหกรรมชิปยุคใหม่ ASML บริษัทเดียวในโลกที่ครองตลาดเครื่อง EUV Lithography แบบไร้คู่แข่ง ในยุคที่ทุกคนพูดถึง AI คุณอยากถือหุ้นที่ต้องแข่งกับคนอื่น หรืออยากถือหุ้นที่ไม่มีใครกล้าสู้
ถ้าชอบไอเดียเปลี่ยนโลกแบบนี้ กดติดตามไว้เลยครับ ลุงจะหามาเล่าให้ฟัง